เอาเลยครับผมวันนี้ก็ อืม <laughs> เอาเลยครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมกอนเฟอร์คนเดิมเพิ่มเติมคือเพิ่มเติมคืออะไร ก็สัญญากันไว้แล้วว่า เอ่อจากคลิปที่สอนดาวน์โหลด mod ของ พี บี นะครับผมใน Counter Strike นะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะสอนโหลดตัว mod ตัวเต็มเลยนะครับผม หลังจากที่สัญญาขับคลิปเนี้ยสองร้อยเอ่อการรับชมนะแค่หนึ่งชั่วโมงเองโอเคผ่านนะครับ ก็นะครับไปกันเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับ ให้เรามีนะครับผม อี เอส File Explorer นะครับดาวน์โหลดได้จาก Play Store นะครับ ให้น้องคนที่ไม่มีนะครับ พิมพ์เข้าไปคำว่า อี เอส เฉยๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมเข้าไปที่ อี เอส File Explorer เลยนะครับ ไม่ใช่สิ ต้องดาวน์โหลดลิงก์ที่พี่กรณ์ทิ้งให้ก่อนนะครับอ้ออีกลิงก์หนึ่งนะครับที่จะต้องมีคือนะครับ Mega นะครับนี่ครับ Mega นะครับผมก็ถามว่าดาวน์โหลดยังไงก็ Play Store นะครับอ๋อจะบอกให้ละเอียดนะครับ ไม่งั้นจะงงกันนะครับว่า Mega คืออะไร M E G A นะครับ ก็ถ้าน้องๆคนไหนสมัครไม่ได้นะครับ พี่กรณ์แนะนำให้เอ่อใช้เอ่อ Hotmail ของตัวเองที่เราล็อกอินโทรศัพท์อยู่นะครับ แล้วมันจะส่งรหัสยืนยันให้อีกทีหนึ่งทาง Gmail นะครับ แล้วน้องๆก็เข้าไปหากันเองนะครับ ครับผม อะไรครับ ไม่รู้ครับเอาเป็นว่าไปที่เอ่อ อี เอส File Explorer นะครับ แล้วก็มีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเอ่อ อี เอส File อี เอส File ข้างบ้านเสียงดังนะครับ ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าห้องบ้านพี่กรณ์อยู่ติดกับบ้านคนชอบเสียงดังนะครับ นะ เอาง่ายๆ เฮ้ย อี เอส File Explorer อยู่ไหน เอาไอ้เหี้ยกูก็เข้า อี เอส File Explorer กูก็บ้านะครับ ขอโทษขออภัยด้วยครับ <coughs> ให้เราหาคำว่า Mega นะครับ Mega นี่นะครับ M E G A นะครับ กดเข้าไป กดที่คำว่าดาวน์โหลดนี่นะครับ พี่กรณ์จะทิ้งลิงก์ตัวนี้ไว้นะครับผม ดาวน์โหลดจาก Mega นะครับ อันดับแรกให้น้องๆดาวน์โหลด Mega สีแดง แล้วก็ล็อกอินอะไรเรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วเข้าลิงก์พี่กรณ์นะครับ มันจะเด้งไปหน้า Mega นั้นนะครับ แล้วกดคำว่าดาวน์โหลดนะครับ แล้วเลื่อนลงมากดจิ้มคำว่าดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะดาวน์โหลดให้เรานะครับ กดคำสามจุดนี้นะครับ อันเนี้ยใช้พื้นที่น้อยมากนะครับผมไม่เหมือนกับเคาน์เตอร์แล้วก็ลงเคาน์เตอร์ mod นั้นนะครับ อันนี้จะเหมือนจริงเด๊ะๆเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดเสียงให้ให้ฟังให้ให้ลั่นเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวอันดับแรกเราจะเปิดเสียงรอเลยนะครับ เสียงเกมนี้รับรองครับ เหมือนจากเอ่อเกมคอมแท้เลยนะครับ แต่ว่าภาพไม่เหมือนนะครับ แต่ถ้าภาพในเกมมาเหมือนครับ ก็ต้องขออนุญาตแสดงการแตะนิดนึงนะครับเหยียดหมายเสียงดังที่หมายข้างบ้าน นอนได้แล้วมึง นะครับ เสียงดัง อ่ะ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ กดนะครับ แล้วก็สามจุดข้างบนครับ เฮ้ย กลับใหม่กลับใหม่กูมั่ว เอาใหม่กดค้าง กดนี้สามจุดข้างบน แตกไฟล์ไปที่นะครับ กดยืนยันตกลงนั่นเองนะครับ ก็ เอ่ออ่าเนี่ยใช้แค่ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เอ็ม บี เองนะครับ แล้วก็สามารถลบไปตัวนี้ได้เลยนะครับ เนี่ย อ้าว แม่ง เดี๋ยวเดี๋ยวครับ นะครับ รอรอครับ รอให้การบีบอัดไฟล์เสร็จเนี่ย นี่นะครับพี่กรณ์จะบอกนะครับ ว่าตัวนี้ไม่ต้องดาวน์โหลด mod ไม่ต้องอะไรเลยนะครับ บอกเลยว่าเหมือนมากนะครับ ไม่ต้องกลัว ได้จริงนะครับ Birding Hall Birding Her อะไรที่น้องๆชอบวางระเบิดอะไรนะครับ พี่กรณ์ก็ไม่รู้จักชื่อด่านหรอกครับ น้องๆคนที่เล่น พี บี บ่อยก็น่าจะรู้จักนะครับ ก็ในนี้มีอะไรมั่งใช่ไหมครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ว่าในแฟ้มมันมีอะไรนะครับ แล้วก็น้องๆคนไหนที่อยากจะเล่นแค่ตัวบอท mod ตัวตัวเอ้ยไม่ใช่ตัว mod ดิ ถ้าน้องๆคนไหนอยากจะเล่นน่ะตัวนี้แค่ตัวเดียวนะครับ ให้น้องๆลบคำว่าเอ่อ x อะไรนั่นน่ะอ๋อพี่กรณ์ลบไปแล้วนะครับ ให้เรากดสามขีดบนนะครับ กดใหม่นะครับ เขียนกดแฟ้มครับ แฟ้มนะครับ ย้ำว่าแฟ้มกดลบไปนะครับ ก็พิมพ์คำว่าที่เราจำได้เหมือนกันนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับอากอนเฟอร์อ่าอากอนเฟอร์สองแบบเนี้ยตุ๊บถูกสร้างขึ้นมานะครับ นี่กอนเฟอร์สองนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ MEGA ใหม่นะครับ MEGA Mega นี่นี่นะครับดาวน์โหลดจะได้แฟ้มตัวนี้มานะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง นี่นะครับ มันจะบุษบาอะไรไม่รู้กดเข้าไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ นี่มันจะมาให้ครบเลยนะครับ แล้วก็สองตัวนี้นะครับ เรานะครับผมอันดับแรกนะครับไอ้นี่คือเป้านะครับ ผมโชคดีนะครับ ใครที่เล่น Crazy Action เราเอาเป้าตัวนี้ไปใช้ได้นะครับ ตัวโปรซะด้วยสิ อ่า คัส custom อิมนะครับ โปรด้วยนะครับ นี่โปรนะครับ ครับเสียเงินครับ Play Store ครับ ไว้ใช้เป้าอ่ะ เดี๋ยวพี่ก้อนค่อยเปิดให้ดูแล้วกัน เอาเป็นว่าเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเข้ามานี้ ตอนแรกจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม แตกไฟล์อันนี้ปุ๊บ จะได้แฟ้มอันนี้มา กดเข้าไปนะครับ หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง กด อ่า กดสองอันนี้นะครับผม เราจะกด เอ่อ เอ้ย เราจะกด โอ้โห ค้นหาเพลง กูก็ว่า อะไรของมึง อ่ะ กดใหม่ครับ โอ้ กดใหม่ กดที่ลูกกรรไกรนะครับ กดตัดครับ กดเลื่อนกลับมา กดที่ เอส ดี card ครับ หาคำว่ากอนเฟอร์สองนะครับ ไม่ใช่คำว่ากอนเฟอร์นะครับ แล้วแต่น้องๆนะครับ แล้วกดนี่ สี่เหลี่ยมที่มีรูปสี่เหลี่ยมปะอยู่ข้างหลังกดเข้าไปครับ นะครับ นี่นะครับ ก็มันจะย้ายไฟล์นี้มาให้เรานะครับ อยู่ เอ่อ ในคำว่ากอนเฟอร์นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ MEGA ใหม่ เอาอีกแล้วข้างบ้าน โอ้โห วัดเดอวัดเดอวัดเดอไม่ออกครับ นี่นะครับ เราจะย้ายไฟล์นั้นไปแล้ว เห็นไหมไม่มีแล้ว ก็ติดตั้งนะครับ ติดตั้งตัวสีเหลืองนี้นะครับ กดเข้าไปครับ ถ้าเราไม่ติดตั้งตัวสีเหลืองเราไม่สามารถเข้าเกมได้นะครับ ตื้อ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 อ่าเสร็จแล้วครับ กดเสร็จสิ้นครับ ติดตั้งตัวนี้ต่อนะครับ ตื้อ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  บ้าแล้วกูอ่ะ อย่านอกเรื่องอย่านอกเรื่องนะครับ ก็ตอนนี้ใช้ เอส ซี อาร์ Pro ห้าจุดห้า บวกอัดนะครับ ไม่ต้องรูนนะครับ เครื่อง ห้าจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ ลื่นที่มาเลย อ่ะ นี่นะครับ ตัวนี้คืออะไรใช่ไหม กดติดตั้งมาเลย เดี๋ยวก่อนจะให้ดู อ่ะ เย่ได้แล้ว <laughs> ครับ ขอบคุณมากครับ โอเคครับผม ไม่เป็นไรน้อง กับพี่ได้เสมอ นะครับ ครับ กดเสร็จสิ้นครับผม กดกลับมา กดที่รูปเกมนะครับ นี่ใช่ไหมที่น้องๆอ่าสงสัยกันก่อนนะครับ เอาเป็นว่าเอานี้ก่อนดีกว่า กดเข้าไปที่โปรแกรมนี้ นี่เป้านะครับ เป้า เราจะกดบวกก็ได้นะครับ นี่ยังไงครับ เอาตัวนี้ เอาตัวไหนก็ได้นะครับ นี่ตัวโปรนะครับ แล้วแต่น้องๆชอบเลย มากับบก ดีปะ มากับเอ่ออะไรนะ แอปนี้เลย แล้วก็ได้โหลดเป้า ได้เล่นเป้าฟรีด้วยนะครับ นี่จะใช้ให้ดูครับ เลือกความหยาความหนาของเป้าก็ได้ เฮ้ยไม่ใช่ดิ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวกลับกลับกลับก่อน ทำไมครับ อ่ะ กดที่บวกใหม่ จะเอาเป้าสวยๆหน่อย เอาเป้านี้ดีกว่ามั้ง อ่ะ กดติ๊กถูก ปุ๊บ นี่มันจะอยู่ตรงนี้เราตรงกลาง เห็นไหม ครับ แล้วก็อ่ามันจะมาตัวนี้ใช่ไหมที่เราดาวน์โหลดกับตัวนี้ใช่ไหม ให้เรากดที่รูปคนนะครับ มันก็เหมือนกับว่า เอ่อ อะไรนะ เปิดเสียงรอเลยดีกว่าครับ รับรองครับ พี บี แน่นอนนะครับ อันนี้นะครับให้เปลี่ยนชื่อด้วยเห็นไหม มันจะมีเห็นไหม มันจะเปลี่ยน มันต้องเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อของเรานะครับ กอนเฟอร์สองใช่ไหมเมื่อกี้ นะครับ กอนเฟอร์สองครับ กดเสร็จสิ้นนะครับ กด Launcher S C H สิบหก นะครับ กดเข้าไปครับ ยังยังยังไม่ได้ยินเสียง ยังไม่ได้ยินเสียง ไม่เอา ไม่เอา เดี๋ยวน้องๆหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ฟังเสียงเลยนะครับ รับรองชอบแน่ ใช่ไหม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือนะครับ กินเนื้อที่น้อยกว่าอันเก่า <laughs> พี่กรณ์อยากจะลงตอนหลังนะครับ อ่ะ กดที่คำว่า multiplayer นะครับ อันที่สองนะครับ แลนเกมนะครับ นี่นะครับ อันนี้ แล้วก็นี่ อันที่หนึ่งก็ Birding Hall Crackdown บางอันก็เป็นของ ซี เอส จี โอ ด้วยนะครับ อ่ะ เอาพี่กรณ์เอา Birding Hall ให้ดูนะครับ กดโอเคนะครับ โอเคไปนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อเสียงพี่บอลเบา ฮัลโหล ฮัลโหล โอเคนะครับ โอเคนะ อ่ะ อ่ะครับผม ใจเย็น ใจเย็น ก็ต้องรอหน่อยนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งจะดาวน์โหลดกันมาเองนะครับ มันจะต้องรอไม่นานนะครับ ไม่ต้องใช้เน็ต อ่า เข้ามานะครับ เรากดอะไรก็ได้พี่บอลกดหนึ่ง แล้วก็ สองนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ภาพสวยไหม เปิดเด้งหอปะ อ่ะ กดที่รูป เออนี่ อ่า ทำไม เอาใหม่ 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 นี่ดูนะครับ ดูลูกศรไว้ข้างบนนะครับ รูปตั้งค่า นี่นะครับ รูปบอทเนี่ยเห็นไหม ดูที่บอลขยับอยู่นะครับ กดรูปเนี่ยโชว์ ดู ดูตรงนี้นะ แล้วก็มาตรงนี้ เอ้ย ดูกดที่รูปบอทหนึ่งครั้งนี่ เอาตรงนี้ ดู ดูที่บอทกดรัวๆ กดไปหนึ่งครั้งนะครับ นะครับผม แล้วก็อยากสับปืนใช่ไหม เอาเดี๋ยวก่อนไว้ที่หลังนะ เอานี่ก่อนดีกว่า เสกบอทนะครับ กดตัวนี้ เฮ้ย เดี๋ยวดิ กดตัวนี้นะครับ ข้างบนนะครับ นี่ แล้วก็อันที่สอง เอ้ย อันที่หนึ่ง แล้วก็นี้ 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 แต่เราต้องรอ เออ อันนี้หน่อยนะครับ รอแป๊บนึง พักนึง รอก่อน รอก่อน ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องใช้เน็ตนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้ว รอก่อน รอก่อน นะครับผม แล้วถ้าว่ามีเสียงฝนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ฝนตกหนาวมากเลย นะครับ น้องๆไม่ต้องรีบหรอกครับ พี่กรณ์ไม่ตัดคลิปครับ จะได้ไม่งงกันนะครับ ก็สัญญาว่าจะลงสามทุ่ม แต่นี่มันเกินเวลามาแล้ว ก็คลิปนี้นะครับ ไม่ใส่ intro นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ แต่ใส่ปกคลิปนะครับ <coughs> ขออนุญาตไอนิดนึง <coughs> นะครับ เพราะว่าไม่ไอก็เดี๋ยวเสียงมันจะเปลี่ยน <laughs> รอนะครับ มันไม่ค้างหรอก แต่ต้องรอ นะครับ อีกนิดเดียว ไม่ต้องรีบครับ จะเหมือน Point Blank นั้นมากกว่านะครับ อันนั้นก็แค่ ซี เอส จี โอ เอ้ย อันนั้นก็แค่ Counter Strike แต่เราลงมอด พี บี นะครับ แต่นี้ พี บี ตัวเต็มนะครับ อาจจะได้ยินเสียงเพลงกันแล้วนะครับ ชอบใช่ไหม พี่กรณ์เนี่ยเป็นคนที่ชอบเสียง เอ่อ ซาวของเกม พี บี มากเลยนะครับ ครับ รอสักครู่นะครับ มันกำลังโหลด โหลดแมปอยู่นะครับ โหลดตัวละครแมปด้วยนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งจะได้ลงมอดเองนะครับ ไม่ต้องรีบ หน้า เห็นไหม รอครับ รอ นิดนึง นิดนึง เห็นไหม เป้า เป้านี่เราก็ได้ใช้ฟรีด้วยเห็นปะ โชคดีใช่ไหม มันติดเป้ามาด้วย กดอันที่หนึ่ง อันที่สองครับ รอก่อนนะครับ รู้สึกว่าเรายังไม่เสกตัวทีมเรามาทีนะครับ กดบอทใหม่ครับ นั่น นั่นมาแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเราอยากจะให้บอทเล่น กดตัวนี้ ถ้าเราจะให้บอทเล่นก็กด off แล้วถ้ากดนี้กดนี้ครับ กด on นี้ครับ บอทไอ้พวกนี้มันจะหยุดการทำงานนะครับ แล้วก็ เอามารีวิวเฉยๆนะครับ ไม่ต้องไปยิงกัน เหมือนไหม เนี่ยทีเนี้ยเหมือน พี บี จริงไหม ดูหน้าอีนี่ headshot ไปดีนะครับ แล้วก็ดูเอ่อ วิธีการสับปืนนะครับ ดูอันนี้ ดูลูกกระสุนลูกลูกลูกกระสุนลูกศรนี้ไว้ กดที่คำว่าตั้งค่า อยากสับปืนใช่ไหมนี่ เลื่อนเลื่อนตรงนี้มา กดเอ่อขยายหน่อย เฮ้ย เราใช้สองมือนะครับ ขยายนะครับ มันยาก ขยายยาก มันไม่เหมือน Crysis Action นี่ประมาณนี้ นะครับ อันนี้เป้าก็ขยับได้เหมือน Crysis Action นั่นแหละ นี่ก็ปุ่มกระโดดอยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มกระโดด อันนี้ก็ นั่งนะครับ ปุ่มกระโดดอันนี้นะครับ ขยายยากไอ้ปรับยากมาก นี่นะครับ กระโดด นี่การเก็บกระสุน เอ้ย เก็บปืนไม่ต้องนะครับ นี่คือการทิ้งอาวุธนะครับ แล้วก็ อันนี้คือการคลิกขวานะครับ อันนี้คือคือการสับปืนเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ต้องไปสนมัน นี่คือการ reload นะครับ ตัว R นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปรีข้างนอก เอ้ย ไปดูข้างนอกนะครับ จะงงเอา อ๋อ นี่มาตั้งข้างล่าง นี่นะครับ นั่งไงนะ กดนี้ นั่งนะครับ นั่ง เดิน ปุ๊บตุ๊บ กระโดดครับ ปุ๊บ ปุ๊บ ดูเบิร์ดดิ้งหอครับ ดูด่านครับ กดเป็นกระสุนตัว R จึ๊บ จึ๊บ แล้วก็กดทิ้งถังขยะ นี่นะครับ ดูครับ เก็บปืนครับ นี่นะ ถอดเก็บเสียงออก ใส่เก็บเสียง แล้วก็เฮ้ย ตัวสับปืนนะ เราต้องกดนี้ด้วยนะครับ กดที่สับปืนนี้แล้วกดเนี่ย โชว์ครับ เนี่ยคำว่าโชว์เนี่ย ดูดูดูที่พี่กรณ์จิ้มรัวๆ มันจะมาแบบนี้ กดปุ๊บแบบนี้ นะครับ แล้วก็เอ่อ แค่นี้แหละ ถ้าจะตั้งค่าอะไรที่เราจะต้องเนี่ยเปิดตัวโชว์เนี่ยก็ตั้งค่าได้นะครับ พี่กรณ์ขอแค่นี้พอ นี่นะครับ การสับนะครับ เนี่ยทำนองเนี่ยการสับ นี่ดู ชึกเห็นนะครับ ชึกนะครับผมดูครับ ดูนะครับ มันฟันยากนะครับ มันเล่นยากครับ มันไม่เหมือน พี บี ของจริงนะครับ นี่นะครับ ฉึก ตาย อ่า นะครับผม พี่กรณ์จะเก็บปืนให้ดูนะครับ เฮ้ย เก็บปืนให้ดูวะ พูดผิด พูดผิดว่าเก็บปืนให้ดูวะ เอ่อ จะ เอ่อ ยิง เอ่อ ซื้อ อ๋อ เนี่ย กดรูปนี้ไม่ทันละ เดี๋ยวเราต้อง เอ่อ ต้องให้มันตายหมดก่อน เป็นกระสุน ชึบ ชึบ ถ้าเราอยากจะให้บอททำงาน กดที่รูปบอท กดออฟนี้นะครับ นี่มันเล่น แล้วมันก็จะยิงกับเราด้วยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วเราก็จะซีวีนะครับ เพราะมันโหด เพราะเราก็บังคับยากเหมือนกัน เราไปดูคนอื่นได้นะครับ นี่ดูแมป นี่ซูม เนี่ยมีการดูคนอื่นนะครับ เหมือนกับ เห็นไหม จะสวยใช่ไหมครับ มีการเปลี่ยนตำแหน่งการดูด้วยนะครับ สามารถเดินได้นะครับ นี่เห็นเพื่อนเรา ถ้าเรารีบก็กดคำว่าบอท ผมไม่ต้องแล้วครับ ชนะแล้ว นี่ครับ กดที่รูปนี้เลยนะครับ รีบซื้อ แล้วก็มันจะมีเนี่ยตัวเลือกฝั่งเนี่ย เราเอาช็อตกันกดสอง กดอันที่หนึ่งก็คือลูกซองควงนะครับ ทิ้ง ทิ้งพกไปนะครับ จะ จะเป็นอะไรที่ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวต้อง ต้องกดบอทก่อน ต้องหยุดการทำงานบอทก่อนครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูไม่ใช่อะไร เฮ้ย เฮ้ย โอเค พอกดได้แล้วใช่ไหมครับ ไปดูนะครับ นี่ ใช่ไหมครับ ได้นะครับ นี่ครับ ดูครับ นี่ ยังไงครับ อ่ะ เอาให้บอทเล่นดู นี่นะครับผม อุ้ยคิดนี่มา โอ้ยไม่ทันได้เก็บ สามารถเปลี่ยนปืนคิดได้นะครับ กดอันที่สามนะครับ กดอันที่สี่ พีเก้าสิบ เชี่ย คิดไม่รู้ก็บอกไหน อ่านเอาเองนะครับ เป้าสวยมากบอกเลย เฮ้ย กูยิง โอ้ อะไรไม่ตายว่ะ ไอ้เชี่ย ถ้าเราอยากจะให้บอทมันตายหมดก็กดนี้ คิว อาร์ ตายทั้งทีมครับ แล้วเราก็ได้เล่นเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องรอ กดที่รูปบ้านใหม่ กดอันที่สาม อืม อันที่สาม นี่คิด มาแล้ว ทิ้งพกไป จะได้สับเท่ๆหน่อย แต่คิดมันให้เรามาแค่ยี่สิบห้านัดเองนะครับ ไม่รู้ทำไมครับ นั่นนั่นนั่นก่อนเห็นแล้ว เล่นแก้เครียดได้นะครับ เพราะมันเหมือนจริงดี เท่ดี เอาไว้เชเอาไว้โชว์เพื่อนนะครับ หรือไปรีวิวที่เราชอบ ไป นี่นะครับ เอาเป็นว่าพี่กรณ์ก็ต้องขอจบคลิป นี่ดู เอาพี่กรณ์ก็ต้องขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะไม่อยากจะยืดยาวนะครับ เอาโอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดซับด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจพี่กรณ์ได้ทำคลิปต่อไป เอ่อได้มาสอนน้องๆทุกๆคนนะครับผมลง mod นะครับ จะลองหา mod เกม Xshot ดูนะครับ พี่กรณ์เป็นคนที่ชอบเล่นเกม Xshot มากนะครับ โอเคก็คลิปนี้ก็ต้องขอกลับลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ